สวัสดีครับคุณยายพรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของคุณยายพรครับงวดของวันที่ 17 มกราคม 67 ครับท่านผู้ชมครับในงวดที่ผ่านมาเลขของคุณยายพรก็เข้าตรงๆเลยครับก็คือ 89 เนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
ครับที่คุณยายฝันว่า งูพญานาคเลื้อยเข้าปากตัวเองครับแล้วก็เข้าไปจนสุดตัวเลยเนาะคุณยายเนาะคุณยายตีตัวเลขให้
ค่ะ
89 ครับท่านผู้ชมครับ มาทำคลิปของคุณยายครั้งแรกก็เลขเข้าเลยครับ แล้วก็มี FC ฝากตังมาให้คุณยายอยู่เนาะครับผมก็ได้นำมามอบให้คุณยายพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวในงวดนี้เห็นคุณยายบอกว่าฝันตั้งแต่ต่องวด
ค่ะ ค่ะฝันตั้งแต่ต่องวด
ครับ ครับเดี๋ยวให้คุณยายพรเล่าให้ฟังครับว่าฝันว่ายังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับแต่ก็ มี FC หลายๆท่านเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณยายพรเนี่ยระลึกชาติได้จริงไหมครับเดี๋ยวคุณยายพรเล่าฝันให้ท่านผู้ชมฟังก่อนเนาะครับครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเล่าว่าตัวเองระลึกชาติได้ ที่ว่าระลึกชาติ ชาติก่อนที่คุณยายพรฝันที่คุณยายพร ระลึกได้นะคุณยายพรเกิดเป็นอะไรบ้างเนาะ จะได้มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะครับเดี๋ยวเบื้องต้นเล่าความฝันก่อนเนาะครับเล่าตัวเลขที่ฝันเห็นให้ท่านผู้ชมฟังก่อนเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ คุณยายพรฝันว่าจังไหนครับผมในงวดนี้ครับ
ฝันว่าเห็น ผู้ชายคนแก่คนหนึ่งก็เลยเดินไปถามเพิ่นบอกว่าที่แป้งนี่ซื้อหลายปานใดตา
ครับ
เพิ่นบอกว่าซื้อ7,000
อืม
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหายายอีกเอาผ้าถุงให้ผืนหนึ่งอีกยายก็เลยเอาน้ำเพิ่น
ครับครับ
ก็แค่นี้แหละค่ะ ก็บ่ได้ฝันต่ออีก
ครับ
แต่ว่ามันจะเข้าหรือจังใดก็ลองอันนี้เบิ่ง
แล้วจังไหนอีกคุณยาย
จ้า
แล้วคุณยายตีตัวเลขเป็นตัวใดครับ
อัน70กับ57ค่ะ ยายเพื่อผ้าถุงออกก็เลยเห็นเลข57
อ๋อคือคุณยายเมื่อกี้คุณยายเว้าบ่ทันเบิด
จ้า
ครับคือคุณยายนี่ฝันแค่สั้นๆ
ค่ะฝันสั้น
ฝันว่าตะของเดินไป สถานที่แห่งหนึ่งแม่นบ่ครับ
ๆค่ะ
แล้วไปเจอผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าบ่ได้ใส่เสื้อใด
โอ้ผู้เฒ่าบ่ได้ใส่เสื้อ
บ่ค่ะ
เป็นคนลักษณะแบบไหนครับคุณยาย
เป็นคนผอมแล้วก็สูงๆกระดูกหลายกระดูกโครงหลายๆเขาก็เลยบอกว่ายายก็ถามมาไปถึงก็บอกว่าอ้าว
ครับครับ
ตามาอยู่นี่บ่มาอยู่นานแล้วมาซื้อที่โดนปานใดโดนแล้วซื้อถือๆเองแค่7,000เพิ่นบอกจังซี่
อืมครับ
เพิ่นก็จบไป ก็มีผู้หญิงเอาผ้าถุงมาให้อีก
เอ๊ะ ครับ
ก็ยายพื้อออกก็เห็นเลข57
อ๋อคุณยายก็เห็นเลขเลย
ก็เลยหายไปเลยค่ะ
ครับครับ คุณยายแล้ว ผู้ชายผู้เฒ่าคนนี้คุณเห็นคุณยายเว้าสู่ผมฟังว่าเคยฝันเห็นหลายเที่ยแล้วแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อืมครับที่ที่เพิ่นว่าซื้อไว้นี่มันอยู่หม้องใดคุณยายในความฝัน
ก็อยู่ทางไปเขื่อนจ้ะอยู่ทางแป้งเก่าเด้อ
คุณยายจำได้อยู่แม่นบ่ครับ
ได้ค่ะ ได้
อ๋อครับครับอืม
บอกว่าแป้งเก่าๆทางที่ลงไปเขื่อนจ้ะ
ทางไปเขื่อนไอ้ ห้วยตึกชูบ้านเฮานี่บ่ครับ
จ้า ยายจำได้เลยไปยายสีบอกเลยสายเห็น
อืม ครับเพิ่นอยู่หั้น
จ้ะ
แปลว่าเพิ่นบ่แม่นคน
บอ
เพิ่นเป็นผี
ค่ะกระดูกโครงเพิ่นหลายแต่ตอนเว้านำยายเพิ่นก็บอกเป็นคนนั่นล่ะ
ครับครับ
ตั้งแต่มันก็จะบอกแค่นี้เพิ่นซื้อ7,000เพิ่นก็นั่งเห็นยายเพิ่นก็หายไปเลย
โอ้ครับครับคุณยายก็ยังจำสถานที่ที่เพิ่นอยู่ได้อยู่
ได้จ้ะ
ครับแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหาเอาผ้าถุงมาให้คุณยาย
ค่ะ ค่ะ
คุณยายเปิดผ้าถุงออกเห็นเลข 57 โอ้ครับครับ
57 ค่ะ
คุณยายก็ถือว่าได้เลขเลยเนาะครับไอ้ตัวเลขคุณยายตีให้คือตัวนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่คุณยายเว้าสู่ผมฟังนี่ครับท่านผู้ชม คุณยายตีตัวเลขใส่70กับ57ครับ57นี่คือตัวเลขที่คุณยายพรเห็นชัดเจนแม่นบ่ครับคุณยาย
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตรงผ้าถุงที่เพิ่นเอาให้
ค่ะ
โอ้57ครับส่วน70นี่เป็น ที่
ที่ของตา
ที่ ตาที่เพิ่นซื้อไว้เพิ่นบอกว่าซื้อ
จ้ะเพิ่นบอกว่าซื้อ7,000
7,000ครับก็เลยตีเอาว่า70 อ๋อครับครับก็เป็นเลขสองหางเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับนี่ครับ ที่คุณยายเว้าแนวทางให้ฟังครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวในโค้งสุดท้ายเฮาคอยมาฟังเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าคุณยายพรสิฝันว่าจังไดอีกครับในงวดนี้เนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
ครับครับ ก็มีประมาณนี้ครับแนวทางความฝันของคุณยายพรครับท่านผู้ชมครับคุณยายฝันเห็น คุณตาคนแก่ครับ มาบอกว่าซื้อที่ตรงที่อยู่นี้ 7,000 บาทเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหาไอ้ผู้หญิงที่ว่าเดินมาหาคุณยายนี่คือเพิ่นเดินเพิ่นอยู่นำกันนั่นบ่ครับ
บ่จ้ะ มาคนละที่ เดินมาจากด้าน ตะวันออก
อ๋อ
มาหา
ครับครับ
ตาก็อยู่ด้านนี้เพิ่นก็เดินมาจากตะวันออกค่ะ
ครับครับเพิ่นเดินมาหาครับเพิ่นก็เอาผ้าถุงมาให้เนาะ
ค่ะ พระสงฆ์มาให้ยายก็เลยได้เอาก็เลยจำไว้ในใจ
อืม ครับครับก็คือ
จนว่าก่อนมันจะแจ้งออก
ครับเขาเอาผ้าถุงมาให้คุณยายเห็นเลขอยู่ในผ้าถุง57ครับท่านผู้ชมครับก็ คุณยายเลยตีเลขให้ว่า70กับ57ก็มีแค่นี้เนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
ครับแนวทางความฝันของคุณยายพรครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเพราะว่าความฝันก็เป็นเพียงแนวทางเนาะคุณยายเนาะครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าคุณยายพรฝันเพิ่มเติมอีกครับใกล้ๆเลขออกเดี๋ยวผมมาตามให้อีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าถ้าคุณยายฝันแม่นผมก็จะตามให้2ครั้งครับเผื่อคลิปแรกอาจจะหลุดอาจจะมาคลิป2อะไรทำนองนี้เนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่ามันก็เหลืออีกหลายวันครับท่านผู้ชมครับ แล้วคุณยายครับแล้วที่คุณยายบอกว่าระลึกชาติได้นี่ เดี๋ยวคุณยายเล่าให้ฟังหน่อยครับคราวนี้ครับ
ค่ะ ยาย
ชาติที่แล้วบ่คุณยาย
ชาติที่แล้ว
ครับคุณยายเกิดเป็นหยังชาติที่แล้วครับ
ชาติที่แล้วเป็นเจ้าหญิงจ้ะ
อืม
เป็นเจ้าหญิงกะจำชื่อตัวเองได้ว่าชื่อหญิงอังอ่อน
ครับครับ
คนเล็ก
ครับ
ก็เลยพี่สาวคนชื่อเขาก็พอดีเดินไปกับพี่สาวว่ามันเกิดพายุใหญ่พัดมาแล้วก็ยายก็เดินไปกับพี่สาวจูงมือกันไป
ครับ ครับ
ยายก็หลุดมือลงตกน้ำตายเป็นพญานาคสีเขียว แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่
อืม
เขา
เห็นภาพติดตาอยู่
จ้าเห็นภาพติดตาอยู่
ครับ
ก็เลยลอยอยู่ในน้ำข้าวก็ไม่ได้กิน
ครับ
เขากับพ่อก็เลยตั้งชื่อให้อีกชื่อบัวลอย เพราะว่าลอยอยู่ในน้ำกินแต่บัว
อ๋อ
ก็เลยชื่อบัวลอย
ครับ อืม
ตาทุกวันนี้อยู่ด้วยกันทุกชาติทุกชาติ
ครับครับ
จ้ะชาติไหนก็พบแต่ ตานี่แหละเป็นแฟนดั้งเดิมของ ยายค่ะ
ครับครับคือคุณยายนี่ <coughs> บอกว่าชาติที่แล้วคุณยายเกิดเป็นองค์หญิง
จ้ะ
องค์หญิงเมืองใดครับคุณยายจำได้บ่
จักเขาก็เอิ่นเมืองหยังดอกยายก็จำบ่ได้เพราะว่า เห็นมันเป็นภาพที่ตาไหลไหลไหลออกมา
อ๋อคือ มันบ่ชัดเจน
จ้ะ
ครับแล้วก็ตะของก็ได้เสียชีวิตลงเพราะว่าพายุตกน้ำตาย
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็มาเกิดเป็นพญานาค
เป็นพญานาค
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังเห็นโผล่ขึ้นมาอยู่
ครับพอเกิดเป็นพญานาคเสร็จก็ มาเสียชีวิตลงอีก
จ้ะ
แล้วก็มาเกิดเป็นยาย
จ้ะมาเป็นยายพร
ยายพร อ๋อครับแล้วก็เห็นบอกว่า จำพี่น้องได้นำบ่ครับพี่น้องในชาติที่แล้ว
ได้ จ้ะลูกจ้ะ
อ๋อลูกตะของลูกที่ว่าตะของเกิดเป็นองค์หญิงนั่นบ่
จ้ะ ค่ะ
อ๋อลูกนี่มาเกิดในชาตินี้ทั้งเบิดเลยบ่ครับ
จ้ะ
อ๋อ
คนหนึ่งนั่นคือ อยู่สังขะ คนที่สองคืออยู่วังหิน
อืม ครับครับ
ค่ะ คนหนึ่งนั่นก็กอยู่นางรองผู้หญิง
ครับ
จ้ะ
มีจักคนครับคุณยาย
มีห้าคนค่ะ
อ๋อมีลูกห้าคน
มีลูกห้าคนหญิงสองค่ะ
ครับอันนี้สามคนแล้วเนาะ
สามคนแล้ว
แล้วอีกสองคนเนี่ย
คนที่สองก็คืออยู่ เอ๊ะเขาไปอยู่ไหนก็
เขามาหาเฮาบ่
มาจ้ะ
เขามาแล้วบอกเขาบ่ครับ
กะเขาจำได้เขาก็มาห้องไห้หาแม่
เขาก็ระลึกชาติได้บ่ครับ
จ้ะอยู่สังขะจ้ะอยู่สังขะสองคนค่ะ
อืม
เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
ครับครับ
ค่ะ
อืม
แม่ก็ไปนอนกับเขากับลูกกับหยังตลอด
ครับ
ไปตอนแรกกับยายก็เลยว่าเห็นเขาอยู่เขากับทำวัดอยู่เพราะว่าเขาจำศีลเหมือนไม่ได้นี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าเอ้ยแม่ทำไมไม่กอดเราพ่อกับแม่มาแล้วเห็นหน้าพ่อกับแม่ทำไมไม่กอด ลูกเขาก็ร้องไห้ก็เลยตากับยายก็กลับไปหาเขาอีก
ครับครับ
จะได้นอนกับลูกตลอดคืนเลยวันนั้น
อืม ครับ ก็โอเคเนาะคุณยายเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวมื้อหน้าผมมาถามใหม่อีกครับครับพ่อหอมปากหอมคอเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับก็ขอบคุณคุณยายพรหลายๆครับที่มาเว้าแนวทางให้ฟังเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
ครับเลขของคุณยายคือตัวนี้ครับสำหรับ คลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับถ้ามักก็แคปหน้าจอเก็บไว้ครับ โอเคครับคุณยายพรผมขอบคุณคุณยายหลายๆครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ